ดอกอะไรชุบแป้งทอดอร่อย อี พี สอง ดอกเข็ม ดอกเฟื่องฟ้า ดอกฟักทอง ดอกกระถิน ดอกแมงลัก ดอกบัว มาเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าดอกอะไรชุบแป้งทอดอร่อยเริ่มจากนี่เฟื่องฟ้าอืมน่ากินนะเนี่ยเดี๋ยวลองชิมเปล่าๆก่อน เหมือนดอกอัญชันตัวดอกเฟื่องฟ้าไม่มีกลิ่นเลยแล้วก็ได้ความกรอบแล้วก็มีความนุ่มข้างในลองชิมกับน้ำจิ้มไก่ดู อืมดอกเฟื่องฟ้าชุบแป้งทอดเอาไปทำเป็น snack เสิร์ฟได้นะครับเป็นของทานเล่นได้ผมว่าก็อร่อยดีผมให้แปดเต็มสิบครับต่อไปนี่ดอกเข็มลองเปล่าๆกันนะ อืมอืมเฮ้ยมีกลิ่นอ่อนๆอะแล้วก้านดอกเขาเล็กอะเวลาเคี้ยวแล้วมันแบบกรอบเฮ้ยอันนี้อร่อยกินเปล่าๆอร่อยนะมีกลิ่นอ่อนๆหอมๆเดี๋ยวลองดูกับน้ำจิ้มไก่ดูนะ อืมอร่อยเลยกรอบมากๆผมให้เก้าเต็มสิบครับต่อไปนี่ดอกฟักทองลองกินเปล่าๆก่อนนะ อืมกรอบนอกนุ่มในเฮ้ยไม่น่าเชื่อมีกลิ่นฟักทองด้วยเออเฮ้ยเดี๋ยวลองดูดอกตุมๆเนี่ยนี่ดอกตุมๆ เฮ้ยจริงมีกลิ่นฟักทองด้วยแต่รสชาติเขาจะจืดๆนะกรอบนอกนุ่มในเพราะว่าแป้งมันกรอบเนาะเดี๋ยวลองกินกับน้ำจิ้มไก่ดู อร่อยเลยผมให้เก้าเต็มสิบครับต่อไปอันเนี้ยสงสัยจริงๆเลยอยากรู้ว่าดอกกระถินเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหมือนเม็ดกระถินไหม เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่กินดอกกระถิน <laughs> คนอื่นเขากินกันหรือเปล่าไม่รู้มันมีกลิ่นนิดๆอะกลิ่นแบบกลิ่นกระถินนิดๆอะแต่ว่ากลิ่นมันไม่แรงนะมีขมปลายลิ้นนิดนึงขอลองกับน้ำจิ้มไก่ดูดีกว่า อืมอาจจะเป็นเฉพาะคนบางกลุ่มอะที่แบบชอบพืชผักที่มันมีกลิ่นนะนะชะอมอะไรเงี้ยอาจจะชอบนะแต่ถ้าคนทั่วไปที่เขาแบบแพ้กลิ่นพวกเนี้ยเขาอาจจะไม่ชอบผมให้หกเต็มสิบครับต่อไปดอกแมงลักมีใบด้วย อืมเมื่อกี้มันมีใบเลยมีกลิ่นลองเอาดอกเพียวๆก่อน อืมดอกแมงลักมีกลิ่นแมงลักด้วยมันก็มีความหอมแล้วก็จืดๆไม่มีขมไม่มีอะไรไหนลองกับน้ำจิ้มไก่ดู อืมผมว่าก็อร่อยขึ้นอ่ะแล้วมันก็มีกลิ่นแมงลักด้วยหอมดีนะแต่ถ้าเกิดคนที่แบบไม่ชอบกลิ่นอาจจะไม่ค่อยถูกใจผมให้เจ็ดเต็มสิบครับต่อไปดอกบัวเราลองกลีบดีกว่าอันนี้เรารู้แหละว่ากินได้อยู่แล้วแต่อยากรู้ว่ามันจะมีกลิ่นไหม อืมมีกลิ่นหอมของดอกบัวด้วยอร่อยนะเฮ้ยดี อืมเนื่องจากใบมันบางเวลาทอดนี่มันกรอบเลยเป็น snack ได้เลยมีกลิ่นดอกบัวอ่อนๆแต่กินเยอะๆเลี่ยนเหมือนกันนะเพราะว่ามันบางมันไม่มีเนื้ออะไรเลยผมให้แปดเต็มสิบนะครับวันนี้ก็มาทดลองแล้วนะว่าดอกอะไรที่แบบชุบแป้งทอดแล้วอร่อยใครเคยทอดดอกอะไรกินมาเม้นกันหน่อยนะไปละบ๊ายบาย